ก็ไม่ได้ไปบ่อยเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ไปเกือบทุกวัน คลิปนี้ก็ไปหลายวันแล้วแหละ คลิปนี้ตั้งใจจะไปซื้อหวดนึ่งข้าวที่หน้าโลตัสที่พวกเธอเห็นหลายคลิปนั่นแหละ หวดนึ่งข้าวฉันมันขาดแล้ว <laughs> นี่ฉันจะบอกตลอดถ้ามาเจอมะม่วงลดราคา เพราะว่าน้องปิมน้องปื้มอ่ะเขาชอบกินมะม่วงสุก เดี๋ยวจะเล่าก่อนว่าทำไมชอบมาโลตัส มาโลตัสมันก็เหมือนมาตลาดนะพวกเธอ บางทีก็มาแทบทุกวัน ก็เหมือนมาซื้อหมูซื้อไก่ไปทำกับข้าวแบบนั้นแหละ เพราะว่าฉันชอบซื้อวัตถุดิบในโลตัส บางอย่างในโลตัสน่ะมันถูกกว่าตลาดนะพวกเธอ ยิ่งเนื้อสัตว์เนี่ยฉันซื้อในโลตัสตลอด ราคาพอๆกันแล้วก็สดด้วย แต่บางอย่างมันแพงกว่าข้างนอกไงนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร เห็นไหมในรถเข็นฉันอะก็มีแต่ของป้ายเหลืองด้วยนะ บางคนก็อาจจะไม่รู้อีกว่าของป้ายเหลืองคืออะไร ของป้ายเหลืองก็คือของที่เขาลดราคานะพวกเธอ แล้วมันก็ไม่ใช่ของที่หมดอายุนะ อย่างมะม่วงที่เขาลดราคา มันก็ไม่ได้สวยเท่าอันที่ราคาเต็มนะ แต่ราคามันก็ถูก ถูกกว่าข้างนอกอะพวกเธอ แล้วสภาพมันก็ดีด้วยไง นี่ไงอีกเหตุผลหนึ่ง <laughs> น้องปิมน้องปื้มก็จะชอบมากเวลาแม่มาซื้อของที่โลตัส ในคลิปนี้ก็ไม่ได้ซื้อของเยอะนะพวกเธอ เพราะว่ามีของทำกับข้าวแล้วก็มาซื้อแค่หวด <laughs> แล้วฉันจะบอกว่าคลิปนี้ฉันตัดไว้นานแล้วนะ แต่ฉันจะพากแล้วก็ลงเลย เห็นที่ฉันลงรูปไปฮาร์เบอร์แลนด์มาไหมวันนี้ วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภานี่แหละ ฉันเพิ่งกลับมาจากฮาร์เบอร์แลนด์ แล้วฉันก็มาแวะโลตัสอีกนะพวกเธอ <laughs> มาแวะซื้อหมูสไลด์ไปทำหมูกระทะกินกัน แต่ฉันตัดคลิปใหม่ไม่ทันไงก็เลยดูคลิปเก่าไปก่อนนะ <laughs> นี่ไงร้านขายหวดก็อยู่หน้าโลตัสนี่แหละ หวดขาดฉันมันหมดอายุขัยแล้วไงพวกเธอ ก็เลยต้องเปลี่ยนมันนะ <laughs> มันก็ไม่แพงหรอก ยี่สิบ สามสิบ แต่ว่าฉันแค่ไม่อยากเปลี่ยนเฉยๆ นี่แหละเหตุผลที่ว่าทำไมมาโลตัสบ่อยจัง ก็ทำกับข้าวกินทุกวันเนาะพวกเธอ ประมาณแบบเราไปจ่ายตลาดประมาณนั้นแหละ ฉันก็เลยแวะโลตัสเพื่อจะซื้อของทำกับข้าวไง แล้วบ้านฉันมันก็ไม่ไกลจากโลตัส อีกเหตุผลหนึ่งก็คือที่จอดรถมันสะดวกสบาย